สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะโฟกัสเองค่ะทุกคน
ฟิล์มนะครับผม
ก็ในวันนี้นะคะ ทุกคนเราเปิดคลิปมาด้วยห้องเปล่ากันวันนี้
เพราะว่าวันนี้นะครับเราสองคนจะมาแข่งกันแต่งห้องนะครับผม
ใช่ค่ะทุกคนแต่ว่าไม่ใช่แต่งห้องแบบธรรมดาทุกคนวันนี้เราจะมาแต่งห้องตามสีค่ะ
และวันนี้เราก็จะมาสุ่มสีกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะเริ่มแต่งห้องเนี่ย
ใช่ค่ะเราจะแบบว่าสุ่มคนละสีนะคะ
อืม
โอเคมาดูกันวันนี้นะว่าเราจะได้สีอะไรกันบ้างมา
โอเคทุกคนเริ่มแรกนะครับเราก็จะมากันที่วงล้อกันนะครับทุกคน
ก็ ใช่ค่ะเราก็จะมีสีเขียวชมพูดำม่วงขาวฟ้าแดงเหลืองเขียวนั่นเองค่ะ
อันนี้คือสีที่เราคิดออกกันในตอนนี้นะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากให้เพิ่มสีในการสุ่มอะไรมาก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ก็ถ้าสมมติโฟกัสได้สีแดงโฟกัสก็ต้องแต่งห้องที่เป็นสีแดงนะคะโอเคป่ะ
ธีมนั้นโอเคฟังชุบไหมยิงชุบ
พร้อมยัง ยิงชุบ
ชนะเริ่ม
โฟกัสชนะก่อนงั้นโฟกัสก็แต่งก่อนใน
กด หมุนเลย
โอเคมางั้นหมุนเลยค่ะ ตึง
แต่
ตึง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  เฮ้ย
ชมพู
เดี๋ยวนะถูกสีเลยนะเนี่ยโฟกัสได้สีชมพูค่ะทุกคนเอาออกเลยค่ะ
อ่ะผมขอออกนะครับเพื่อไม่ให้สีซ้ำต่อไปตาผมผมได้สีอะไรดูสิ
อ่ะโฟกัสได้สีชมพู
ตอนนี้วงล้อก็หมุนแล้ว
โฟกัสได้สีชมพูนะ จำสีเจไว้ด้วยนะ
เนี่ย
โฟกัสได้สีชมพูพี่ฟิวได้สี สีฟ้า
สีฟ้า โอ้โห
โอ้โห
ไป
เฮ้ยแต่ดูอุ้ยแต่ก็โชคดีเหมือนกันเนี่ยงั้นใครแต่งอะคะงั้นโฟกัสเขาแต่งก่อนเนาะ
แต่งพร้อมกันเลยก็ได้แต่แบบเหมือนกับว่าอ่ะคนอ่ะกัดอยู่ทางนี้กัดอยู่กัดอยู่ทางซ้ายทางขวา
เดี๋ยวทางนี้ดีกว่าวิวดีกว่า
อ่ะอยู่ทางทางนี้แล้วกัน
เฮ้ยแต่งคนละอันเลยไหมเพราะว่ามันหรือว่าแต่งพร้อมกันเลย
แล้วแต่แต่ง
พี่จะ พี่จะเอาไง
ก็แต่งแต่งของกัดก่อนก็ได้แต่ว่าพี่ขอหยิบสีของฟิล์มมาก่อนดีกว่าโอเคป่ะ
น่าได้ค่ะมา
อ่ะแล้วเราเราจะเลือกหยิบสีของแต่ละคนมาก่อนนะครับว่าก็ได้สีอะไร
หมายถึงแบบว่าแปลงใช่ไหมแบบว่า
ใช่ก็อ่ะก็สีอะไร
โฟกัสเป็นสีชมพูนะทุกคนโฟกัสก็เอาเป็นแบบนี้
ชมพูนี้อ่ะโอเคมา
โฟกัสเอาเอาพื้นได้ไหมคะ
อ่ะได้ได้ได้
แต่มัน
แต่งได้ให้มันเข้ากับสีชมพูของโฟกัสมากที่สุดเลย
นี่เป็นไง
เฮ้ยก็สีชมพูนี่ว่าพื้นเนี้ย
แต่แต่แต่โฟกัสขอแบบว่าขอ
เฮ้ยถ้าเกิดอันนี้ก็ได้นะสีชมพูเนี้ย
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
อันนี้ก็จะแบบอีกแบบนึง
เอออันนี้ก็แบบบัวหน่อย ระหว่างการเลื่อนเนี่ยฟิล์มก็จะดูของฟิล์มด้วยว่าเออมีสีฟ้าอะไรแบบสวยๆของฟิล์มอ่ะ
อุ้ย
อืมอันนี้ลายเมเมมาเมโลเอ้ยไมเมโลดี้
My Melody
มาอะไรล่ะครับไปเรื่อยเลยตอนนี้
มันยังไงทุกคนครับโฟกัสจะเลือกพื้นหลังหน้าไหนนะทุกคนเพราะว่าโฟกัสแบบว่า
เดี๋ยวเราก็อ่ะ
นี่แหละ ได้ดีไหม
ก็ดีก็ดี
<laughs> น่าจะเลือกพื้น
เฮ้ยพิมขอนี้ไว้ก่อนพิมขออันนี้พิมขอนี้ไว้ก่อน
โอเค
นี่พิมสนใจพื้นนี้ อ่ะ
โฟกัสน่าจะแต่งพื้นเป็นชั่วโมงนะทุกคน
อือฮึ
ดีเนาะโอเคอย่างนี้แหละอ่ะของพี่บีมคะ
แล้วแต่โฟกัสละต่อไปเหรอ
อุ้ยโอเคไป
ของพื้นฟิล์มอะฟิล์มอยากได้ประมาณนี้นะ แต่กำแพงห้องอะไม่รู้ว่ามันมีสีอะไรที่มันเป็นสีฟ้าบ้างนะขอเลื่อนก่อนขอลองอันนี้ก่อนนะครับ
นี่ไง อันนี้ก็ดูว่าเอ้ยอันนี้ก็ดูน่ารักนะ
อุ้ยชอบ ชอบพื้นอันเนี้ยแต่ว่าอยากได้สีที่มันที่มันเข้าอยากได้ฉากที่มันเข้ากับพื้นอะแล้วถ้าเกิดผมเป็นสีแบบว่า สีธรรมดา อืมก็สวยนี่หว่าเอาเอาเป็นลายนี้ดีกว่าของฟิล์มอะ
โอเคงั้นเดี๋ยว
อ่ะ ฟิล์มอยากให้โฟกัสแต่งก่อน
โฟกัสแต่งก่อนใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวโฟกัสขอโฟกัสไปอยู่ห้องพี่ฟิล์มก่อนนะคะเพราะว่ามันจะได้แบบว่าไม่แบบเกะกะกันมากเกินไป
อ่า ได้ได้ได้
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเตียงนอนกันก่อนดีกว่า
ได้เลยโฟกัสจะเป็นเอายังไง
ต้องเป็นสีชมพูใช่ไหม
แล้วแต่แล้วแต่เอาเอาให้มันเข้ากับสีชมพูของโฟกัสมากที่สุดเลยโฟกัส
แต่ก็อยากให้แบบมันสีชมพูหมดเลยนะเพราะว่าแบบมันจะได้แบบว่า
ก็ดีก็ดีถ้าเกิดมันมีอ่ะ
โฟกัสว่ามีนะ
ได้ได้ได้อุ้ยคิตตี้ก็น่ารักเมื่อกี้โอ้ยมี
นี่ไง
โอ้ย
My Melody
ครบเซตเลยนะเนี่ยโอ้ย
ใช่ค่ะแล้วก็
พรม
พรม
โอ้ยแป๊บนึงขอดูพรมหน่อยดิอยากรู้อยากรู้ลองดูเฉยๆอุ้ยโคตรแจ๋วอ่ะ
อันนี้เป็นพรมก้อนหินค่ะ เฮ้ยพูดถึงของพี่ฟิล์มก็เป็นอย่างนี้ได้ด้วยนะเนี่ยมันจะแบบแบบสไตล์แบบว่าเท่ๆแบบว่าแบบ
อืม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 
มีมีหัวใจมีแบบอะไรอย่างงี้ด้วย
สวยนะ อืม
แล้วมันก็เอาเป็น My Melody อ่ะทุกคนนี่
เออไหนๆก็มาทางนี้แล้วใช่ไหมโฟกัสสีชมพูที่เต็มที่
ก็วันนี้โฟกัสแต่งห้องเป็น My Melody เลยเหรอ
อ่ะจัดไป เฮ้ยเกมนี้มันมีของ
แล้วก็
My Melody ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ที่โฟกัสอุ้ยโต๊ะสีชมพูน่ารักอ่ะอุ้ยตัวนี้
อ่ะลองลองมาก่อนถ้าเกิดไม่ชอบก็ค่อยเปลี่ยนโอเคปะ
มันก็ มันเป็นยังไงเนี่ยมันมันรู้สึกมันต่ำกว่าเตียงอีกเนาะ ใช่ไหม
อ่ะลองจัดไปก่อนลองจัดไปก่อน
อืมมันก็ดูเข้านะ
ไม่บางของมันมันไม่ต้องสีชมพูหมดก็ได้นะเอาสีเทาอะไรเงี้ยมาแบบ
อืมมาปนก็ได้ใช่ไหม
ที่กัสชอบอะให้มันเข้าอืมอืม
อันนี้อ่ะก็ขอไปกดดูตรงรูปภาพก่อนนะทุกคนเผื่อว่าแบบว่ามีแบบว่า
ได้
นี่ก็ขอเป็นรูปภาพอะไรอย่างนี้
อืมเอามาตกแต่งผนังห้องเนาะ อันนี้ก็เอามาวางไว้ก่อนแล้วค่อยตกแต่งทีหลัง
ได้ใช่ไหม ไม่โฟกัสเอาอย่างนี้เลย
เอาเหรอแล้วก็ได้ก็สวยสวยสวย
เอาแบ บลกๆเลย อุ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้ก็สวย อุ้ยทำกันไม่ได้
งั้นอ่ะประมาณนี้แล้วกันของโฟกัส
โอเคของโฟกัสก็เสร็จไปเป็นที่อันนี้คือคร่าวๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราพอแต่งของผมเสร็จเนี่ยอาจจะมีอะไรปรับแต่งเพิ่มอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาพูดกันอีกทีแล้วต่อไปห้องของผมนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าห้องผมเนี่ยจะใหญ่กว่าของน้องโฟกัสอยู่ค่อนข้างที่จะมากเลยนะ
อ่า อ่ะ เอาเอาตัวพี่โฟกัสไปของโฟกัสก่อนไหม
อ่ะได้ได้ได้
อ่ะไหนโฟกัสก็ง่วงแล้วขอนอนรอกันนะไป
โอเคมาทุกคนต่อไปเราจะมาแต่งกันที่ห้องผมกันเลยนะครับผมห้องผมก็อย่างที่บอกไปเป็นสีฟ้าใช่ไหม
อ่ะ ใช่ค่ะ
สีฟ้าสีฟ้า มาเริ่มเลยนะผมขอเริ่มจากเตียงนอนก่อนเลยนะเพราะว่าผมอยากให้เออผมอยากให้แบบว่าเป็นเตียงนอนเหมือนกันนะนี่เลยเตียงนอนของฟิล์ม
อะไร เตียงเตียงนอนอยู่นี่ <laughs> ไม่ใช่
อืมอันนี้หรูๆอะรู้สึกว่ามันไม่ไม่ค่อยจะมีงานก็ต้องเป็นสีขาวที่มันแบบ หรูๆแม่งก็แบบสีดำประมาณนี้อ่ะสอง อันนี้ขอหยิบมาดูแบบไว้ในใจทดไว้ในใจก่อนนะครับทุกคน ไอ้ปากกาใช้ใช้ยากเนี่ยผมผมใช้ไม่เป็น
ก็ต่อไปนะคะพี่พิมเข้าไปที่เขาเรียกว่าตกแต่งใช่ไหมพี่ฟิล์มเนี่ยก็จะห้องแบบสไตล์แบบว่าหรูๆนะทุกคนหรูๆหรา
อ่า ใช่แล้วทุกคนยังได้แบบหรูๆเลยอะ ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมเราก็ตกแต่งห้องเสร็จแล้วนะครับผมผมก็ให้น้องโฟกัสเนี่ยช่วยตกแต่งห้องผมนิดนึงนะครับเพราะว่าห้องผมมันจะดูเรียบร้อยไปนะครับถ้าเกิดเทียบกับห้องโฟกัสเนี่ยเอาเป็นว่าเรามาเริ่มดูเลยดีกว่านะครับว่าห้องเป็นยังไงบ้าง
งั้นเริ่มจากห้องโฟกัสก่อนเลยนะ
เริ่มเลย
ห้องของโฟกัสนะคะทุกคนก็จะแต่งเป็นธีมสีชมพูเลยใช่ไหมแล้วก็นี่นะคะโฟกั่สก็มีนี่ลูกบอลโยคะแล้วก็นั่งเล่นอย่างนี้แล้วก็ทางเงี้ย
ใช อืม เล่นได้นะห้องโฟกัสก็ชิว
ใช่ แล้วก็สามารถ นี่ค่ะ
ๆกดลูกอมได้
นี
กินได้ไหม่ อือหือเสียงกรุบกรับกรุบกรับ
เสียงแบบว่า แล้วคือดีตรงที่หนึ่งพี่พิมก็คือถ้าเกิดโฟกัสนอนใช่ไหม
ว่า อือฮึ
แล้วพอเวลามันมืดอะโฟกัสก็จะเห็นแบบข้างๆอย่างเงี้ย
ไหนก็ต้องปิด เปิดไฟได้ไหม
นี่เปิดแล้ว หมดแล้ว
ก็แบบเปิดไฟอ่อนๆนะครับทุกคนประมาณนี้
ใช่ค่ะโฟกัสแบบว่าไม่อะไรบ้างนะ
โอเค
โอเคก็จะห้องโฟกัสก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนแล้วก็มีของตกแต่งแล้วก็มีปฏิทินอย่างนี้ด้วยอันนี้คือวันวาเลนไทน์ประมาณนี้
อืม ใช่
ส่วนอันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็เป็น
หุยกีตาร์
โอ้ยเล่นเพลงได้ด้วย
เออ
นะคะก็ ก็จะมีแบบพวกของตกแต่งอะไรกระจุกกระจิกประมาณนี้แล้วก็มีเสื้อผ้าที่กองอยู่ข้างล่างนะคะ
อุ้ยการไม่เก็บห้องอะเนี่ย
ก็อยากให้ดูไหมว่ามันแบบ
ลก
น่าเสีย
<laughs>
โอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องพี่ฟิล์มกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคต่อไปห้องผมนะครับก็จะเป็นห้องแนวผู้ชายนะครับเอาจริงนะจับคู่สีครั้งนี้เหมือนกับแบบของผู้หญิงกับของผู้ชายนะโฟกัสแต่แต่ว่าความจริงของผู้หญิงกับของผู้ชายไม่เกี่ยวนะครับทุกเพศก็ใช้ของอันนั้นได้นะ
<coughs> ใช่ไหม ใช่
ของทุกคนนะใช้อะไรก็ได้แหละแต่แบบว่าพอนี้มันแบ่งสีแบบว่าเป็นห้องเป็นห้องสีอย่างนี้เลยนะครับทุกคนมาเริ่มจากของผมสีฟ้านะครับบอกเลยนะครับว่าก็จะเป็นแบบแนวสไตล์
ใช้สีอะไรก็ได้
ห้องเกมนะครับทุกคนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วคือน้องไหนพี่ก็สามารถ
นี่ไงน้องหมาที่วิมเลี้ยงนะครับ ชื่ออะไรลืมไปแล้ว
ยังไม่ตั้งชื่อเลยยังไม่ตั้งชื่อให้เลย
เออเดี๋ยวเพื่อนๆตั้งชื่อผมหรือยังผมยังไม่ผมยังไม่ได้เข้าไปดูนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับทุกคนโอเคห้องนอนของผมเนี่ยที่ผมอยากจะนำเสนอเลยก็คือกีตาร์นะครับผม
ได้ค่ะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ก็การหยิบมาเล่นกันอย่างนี้
นะคะก็คืออะไรคะที่พี่อยากจะนำเสนอ
ก็นี่เพราะ นี่เลยอยากจะอัปเดตสิ่งที่ตกแต่งอันนี้มากๆเลยนะใน Toca Life World เพราะว่าฟิล์มเนี่ยถ้าเกิดแบบทำบ้านใหม่เสร็จก็อยากน่าอยากเอานี้มามากเลยนะมันคือลาวาทุกคนต้องกดทีนี่พอกดมันจะมีเหมือนอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเวลาคือแบบเห็นแล้วมันเพลินดี
ว้าว อุ้ยแต่มันเท่นะแล้วก็เปิดไฟอะไรได้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็นี่มีของเล่นป่าด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่อันนี้ก็เป็น figure ที่ฟิล์มเฮ้ยแกะออกมาแล้ว ไม่ อุตส่าห์จะเก็บทั้งกล่องไว้
มาใส่ให้
แล้วไปโอเคเวลาแบบซื้อพวกของเล่นมาอย่างเงี้ยก็จะชอบแบบว่าเก็บกล่องไว้ด้วยเออแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่เลยที่นั่งเล่นเกมแล้วก็ใส่แผ่นเกมเอาไว้อยู่นะครับทุกคนซึ่งบอกเลยนะครับว่าสนุกมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะทุกคนแล้วก็แบบว่ามีแบบว่าวิดีโอเกมอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
นี่ ฮิฮิวและที่สำคัญเลยที่สุดก็คือเปิดแอร์ครับทุกคนนี่แอร์ข้างบนบอกเลยนะครับว่าลบสี่สิบองศานี่นึกผมนึกว่าผมอยู่แบบว่าขั้วโลกเหนือเลยนะครับทุกคน
ให้จะได้นอนแบบสบายๆไงขอดูห้องไม่มีตอนกลางคืนหน่อยได้ไหมอยากรู้ว่าเกิดเป็นตอนกลางคืนจะเป็นยังไง
ตอนคิดว่าจะสวยแบบสวยๆเลยนะทุกคนดู
อุ้ย ดูแบบสบายสบายเนาะ
อันนี้ต้องบอกต้องยกให้เครดิตให้โฟกัสว่าโฟกัสก็ช่วยผมแต่งเลยนะทุกคน นี่แล้วก็เปิดดูได้
อ้าว
ห้องแบบเล่นเกมเลยนะห้องห้องห้องนอนเนี้ย
ใช่ค่ะแล้วก็เปิดม่านได้แบบสวยๆไหมทุกคนคือแบบห้องพี่พิมก็ดูสบายมากๆเลยนะคะทำกันก็เป็นแบบว่าผู้สาวแบบออกผู้หญิงผู้หญิงหน่อยนะคะ
อือฮึ อืมน่ารักน่ารักโคตรแจ๋ว
ใช่ค่ะทุกคนอ่ะ
โอเค
ก็เเดี๋ยวเอาพี่พิมมานี้กันนะ
ได้ครับผม
อ่ะก็เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆกับการสุ่ม สีแต่งห้องในวันนี้ของพวกเรานะคะก็
ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบไหมนะครับผมถ้าเกิดชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์นะครับหรือว่าอยากให้เราทำอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะ
ใช่ หรือว่าอยากให้เรามีอี พี ที่สองนะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะ
เออครั้งหน้าจะเป็นสีอะไรเราคอยติดตามเลยนะ
ใช่ค่ะทุกคนแต่ตอนวันนี้เราเอาสีชมพูกับสีฟ้าไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคค่ะทุกคนถ้าเกิดใครนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เฮ้เฮ้
โย่
เฮ้
นี่เสียงเด็กวัด
เฮ้
ถ้าเธอไม่กล้ารัก ฉันจะรักเธอเอง อยากทำให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร ส่งมือมาให้ฉัน ไม่ต้องฟังหรอกเสียงใคร ไม่อยากเป็นพี่น้องอยากเป็นเจ้าของทั้งหัวใจ โอ้